ก็สวัสดีนะคะ กับชาวไลฟ์สดนะคะ วันนี้เจ๊เหมียวก็พาเข้าสวนสวนทุเรียนนะคะ วันนี้เราตัดตัดกันอีกวันเนี่ยนะคะตัดกันยาวๆเลยค่ะป๋าเขาก็จะดูว่าลูกไหนแก่ไม่แก่เนาะ ไล่ตัดเลยส่วนนี้ตัดสามรอบแล้ว รอบนี้รอบที่สี่เพราะว่ามัน แก่ไม่เสมอ เพราะเราเน้นเรื่องคุณภาพเนาะ เราเน้นเรื่องคุณภาพเนาะเราไป หิ้วกันตาม ตัดสองมีด สองมีดพอวันนี้ ก็จะวุ่นวุ่นหน่อย นี่ก็จะจีจาดนะคะจะจีจาด สั่งจะเอากิโลฝากที่บ้านกิโลนะ
สองลูกพอแล้วลูกละสามโล
นี่ก็ตัดคือตัดมาไปดูต้นอื่นอาจจะตัดหมดเลยใช่ไหมอ่าต้นนี้ขึ้น
ต้นนี้ลูกพี่
นี่ตัดสี่เหลี่ยมขึ้นพี่ชินขึ้นอีกต้นหนึ่ง สามมีดเลยตัดไปสามมีด แก่หมดเลยเนี่ย แก่จัดประหลัดบอกไปเดินทางนู้น
เอาแค่นี้ไปก่อน เอาอีกฮะเอาอีกมันหนัก
เดี๋ยวหนัก
ไปเถอะให้เป็นลูกพี่ให้ไปก็ไปอะเพียบเออ
อ่าเดี๋ยวหนักเกินไอ้ลูกนึงเอาใส่ไปแล้วนู่นน่ะ
มาหิ้วมาทางนี้เร็วหนู
นี่ก็ตัดทางนี้ก็ตัดไป นู่นมาตัด อันนี้อันนั้นไม่แก่เหรอ
ไม่แก่
ไม่แก่เหรออ๋อ
บอกไว้ก่อน
อ๋อ เอาวางเรียงฝ่ายบริหารก็จ้าจีจ้าดนะคะบริหารผู้บริหารนะคะจ้าอย่าทำเยอะเดี๋ยวจ้าเหนื่อย เป็นอยู่มือกว่าเจ๊ เดี๋ยวจ้าจะเหนื่อย แล้วก็พรุ่งนี้เมื่อไหร่เงินออกนะพรุ่งนี้อ่ะวันที่หนึ่งอย่าลืมเจ๊นะเจ๊กินด้วย
เดี๋ยวยอดพันเดียวแล้วกินไปห้าร้อย กินกันไปห้าร้อยแล้วเฮ้ยเลียว เจนบอกเจ๊
วิลเลียมยกไม่ไหวอ่ะทุเรียนสวนเจ๊เหมียวโห
ให้มาพันห้ากินไปพันกินไปห้าร้อยแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ลูกนี้แก่ดีมาก เฮ้ย โอ
ว้าว
้ย
เป็นไงครับนี่ครับ
สุดยอดใครจะเอานะเป็นลูกน้องเจ๊เหมียวมาในราคาพิเศษนะคะสั่งจองเข้ามาได้เลยสั่งจองเข้ามาได้เลยใครจะเอาทุเรียนสวนเนาะ
สวยๆนะครับนี่ครับ
สวยๆเลยลูกแล้วแก่ดีแก่ดีแก่จัด
สวยครับ คุ้มอะครับภูแต่ละภูครับดูครับแน่น
อืแล้วก็เปลือกบางเปลือกบางมาก
นี่ครับสายหน้าคนด้วยโอ้โหหน้าใหญ่ครับ
อ่า อ่า ไปลูกต้นนี้หมดโอเคไปต่อกันนี่เต็มเข่งเลยต้นละเข่งต้นละเข่งต้นละประมาณหกสิบโล หกสิบโล
ไม่เยอะច្រើនចាំមកច្រើនបាន
ลูกก็สิบโลเออหกหกสิบกว่าโลต้นหนึ่งอย่างนี้หก
หกเจ็ดสิบโลอ่ะ
ต้นละหกเจ็ดสิบโลนะ
เอาลองหิ้วไปสองลูก
นู่นอ่า
แล้วเอาเอามัน
เดินเร็วเลยใครตามเดินเร็วทางที่ตัดลูกพี่เขาบอกแล้วเดินตาม วันนี้จะเอาให้เสร็จเลยสักหกตันพอวันเนี้ย
ห้าลูกเอง
เดิน ตัด ไล่ดูชี้ชี้เป็นคนเลยใครขึ้น หรือแผนกเรียงเรียงไป ดีเห็นไหมเราต้องบริหารให้เป็นนะเนี่ยเห็นไหมเอาคนไว้เรียงสองคน ไม่งั้นก็เดินตามกันไปไม่มีคนเรียงพอไปอีกทีกองนึงแม่งล้มอีก เดินไป พอคุยคุยอยู่เสียงเริ่มมาเสียงเริ่มดัง อันนี้กระต่ายน้อย <laughs> กระต่ายน้อยเพย์บอย เดินตามป่าไป อ้าวเราเอาหมวกมาไม่หยิบมาเบม จ้าจ้า เบมเอาหมวกหน้ารถให้ป๋าใบหนึ่ง หมวกแดงหมวกแดงอ่ะ ร้อน หยิบหมวกแดงให้ใครหยิบมาก็ได้ หน้ารถอ่ะ ห้ามหยิบตังค์อย่างเดียว เอามานี่กัน ใครอีกมีดหนึ่ง เอามาใบเดียวเอามาสองใบเลย เอามาให้หมดเลยนะรถอ่ะ อันนี้นะคะวันนี้ก็เข้าสวนตัดสี่รอบที่สี่แล้วหมดวันนี้เราโละต้นโละต้นแต่ก็ยังไม่หมดนะกลายมาเป็นห้ารอบโละต้นก็มีหมดเพราะมันบางลูกก็ยังไม่แก่เราต้องเลือกเน้นคุณภาพจริงๆนะก่อนที่เราจะตัดทุเรียนเนี่ย